ผลงานเด่นตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยทีเดียวสำหรับ NEC Red Rocket สโมสร ดังแห่งศึกลูกยางหญิงวีลีก 2023-24 ที่ เพียว อัจฉราพรคงยศจอมตบสาวทีมชาติไทยย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ ในฤดูกาลนี้ก่อนได้รับรางวัล MVP หรือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าตั้งแต่นัดเปิดตัวกันไปเลย โดยผลงานหลังเปิดซีซั่นใหม่มานั้น ต้องบอกเลยต้นสังกัดของอัจฉราพรสามารถเก็บชัยชนะได้ 2 นัดรวดเหนือเดนโซแอริบีและฮิทาชิริวาเลที่ 3 ถึง 1 เซตทั้ง 2 นัดไล่ตามผู้นำอย่างฮิซามิสสปริงและ JT มาเวลัสที่แข่งล่วงหน้าไปก่อนและเก็บชัยได้ 4 นัดรวดทั้งคู่ ซึ่งกระแสของแฟนลูกยางชาวญี่ปุ่นตอนนี้ต้องบอกว่าประทับใจในฝีมือของอัจฉราพรเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการที่มีตัวท็อปชูโรงประจำทีมซารินะคูกะที่ได้ชื่อว่าเป็นตัวทำคะแนนอันดับหนึ่งของทีมชาติญี่ปุ่นยุคนี้ร่วมทีมด้วยนั้นยิ่งกลายเป็นคู่หูนรกแตกทำให้เกมรุกของ NEC Red Rocket พร้อมท้าชนทุกทีมในลีกได้เลยทีเดียว สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ NEC Red Rocket มีคิวออกไปเยือน Toyota Auto Body Quincy ในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้เวลาประเทศไทย 10 นาฬิกาก็เป็นเกมที่แฟนลูกยางไทยต้องจับตามอง เนื่องจากฝ่ายหลังมี เตย หัตถยาบำรุงสุขบล็อกกลางทีมชาติไทยร่วมทีมอยู่ด้วยนั่นเอง